อั้ม พกหวานชวนฟิน ควงคู่ร้องเพลงดาวกระดาษ มุ้งมิ้งกันขั้นสุด มีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนคลับได้ตามส่องอยู่ไม่ขาดเลยล่ะค่ะ สำหรับคู่ของซุปตาสาวตัวแม่อั้มพัชราภา และหวานใจไฮโซพกประธานวงพรประภา อย่างล่าสุดที่สาวอั้มไปร่วมปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนสนิท ก็ควงคู่ไฮโซพกไปร่วมแจมด้วย โดยในงานนี้สาวอั้มยังคว้าไมค์โชว์เสียงหวานๆร้องเพลงดังในอดีตอย่างเพลงดาวกระดาษ และยังชวนไฮโซพกขึ้นมาร่วมร้องเพลงบนเวทีด้วย งานนี้ผลัดกันร้องเพลงยื่นไมค์ให้กัน แถมยังมีช็อตมองตากันส่งยิ้มให้กันสื่อความหมายความหวานซึ้ง ทำเอาเพื่อนๆในงานส่งเสียงโห่ร้องกรี๊ดแซวกันกระหน่ำเลยล่ะค่ะ
ทำมาให้เธอ ให้เธอรู้สึกดี ให้ดาวกระดาษ ให้เพื่อน
นอกจากนี้แฟนคลับยังพากันบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วฟินมาก อยากเห็นโมเมนต์ของคู่นี้อีกบ่อยๆเลยล่ะค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ